รีวิวเครื่องเล่นเทป แล้วก็เป็นตัว record ตัวอัดนะฮะ เป็นเทปนอนนะครับตัวนี้ นะครับ เป็นยี่ห้อ Sony โมเดล TC-1265 นะครับ โตเกียว Japan นะครับ Made in Japan นะครับ ตัวนี้ ใช้ถ่านได้ใช้ไฟได้นะครับ ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเราใช้ถ่านเบอร์ 4 4 ก้อนทดสอบให้เรียบร้อยใช้งานได้นะครับ นะฮะตัวนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะครับหัวกลม เสียบตรงที่มีลูกศรนะครับ ส่วนข้างล่างนี้เสียบไม่ได้แน่นอน เพราะว่า เป็นไฟ DC แล้วก็ช่องมันไม่พอดีนะฮะ เสียบตามลูกศรที่ชี้ให้ด้านบนนะครับ เป็นไฟ 210 โวลต์บ้านเรานะครับ ด้านล่างเป็นไฟ DC ผมตัดออกแล้วนะฮะ ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้เฉพาะไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ ด้านข้างจะมี headphone นะครับ headphone แล้วก็ set monitor aux รีโมทแล้วก็ไมค์นะครับ ใช้งานได้หมดเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเพื่อเข้ามาอัดที่เครื่องนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นนะฮะ มีหูหิ้วตรงนี้นะครับ ซึ่งสามารถพับได้ มีรอยตรงนี้บ้างนะครับขอบคุณรับได้นะฮะ สินค้ามือสองงดดราม่านะครับ ตัวนี้แจ้งตำหนิก็คือไม่มีฝาปิดเทปแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีฝาปิดตรงนี้ ซึ่งก็ไม่มีผล เพราะว่าม้วนมันดันเข้าอย่างนี้แล้วก็ใช้ได้เลย ซึ่งปกติก็เล่นแบบเปิดฝาอยู่แล้วนะครับ แค่ไม่มีฝานะครับ เลขเคาน์เตอร์ทุกอย่างเดินปกติหมดนะครับ เดี๋ยว test ระบบเสียงเพลงก่อนเลยนะครับ ตรงนี้เป็น volume นะครับ อันนี้โทนนะครับ แล้วก็เข็ม VU แบตติดปกตินะฮะ สถานะเดี๋ยวยัดซูมนะครับ จะเล่นให้ดูกด play ปุ๊บเข็มเด้งนะใช้งานได้นะครับ balance โทนปรับได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกเสียง เสียงมันจะเปลี่ยนนะฮะ ตัวนี้จะทุ้ม ตัวนี้เสียงจะทุ้มกว่า ตัวนี้เสียงจะออกลึกๆกว่า ตัวนี้เปลี่ยนสายพานใหม่ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ใช้งานยาวๆเลยนะครับ อันนี้ balance โทน ให้เลื่อนไว้ตรงกลางนะครับ มันจะเล่น balance ได้ นะครับ แล้วก็อันนี้ช่องใหม่ไว้อัดเสียงนะครับ เลขเคาน์เตอร์ก็เดินปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะกอนะฮะ กอซ้าย นะครับ สังเกตเลขเคาน์เตอร์นะครับ จะกอได้บางม้วนนะซ้ายขวานี่เต็มที่เลยนะครับ สังเกตเลขเคาน์เตอร์หมุน ติ้วเลยนะ ก็ขวานี่จะได้เป็นบางม้วนนะครับ ถ้าม้วนที่ฝืดนี่เรียบร้อยเลยนะฮะดูเห็น แค่ไม่ไปนะครับ เดี๋ยวจะลอง <coughs> กอให้ดู ไอตัวนี้ไม่ได้เป็นที่สายพานนะระบบ เฟือง ระบบลูกยางเฟืองนะครับมันเป็นรุ่นโบราณ ก่อซ้ายได้ปกตินะครับ ได้เป็นบางม้วนนะครับ เดี๋ยวฟังเพลงต่อทดสอบฟังเสียงดูนะฮะระบบเสียงก็อย่างเงี้ยหูฟังก็เสียบมาปกตินะครับ เสียงดีมากนะครับ
の愛の花が咲く、愛の花が咲く、愛の花が。
เดี๋ยวทดสอบระบบอัดเลยนะฮะ <coughs> กด eject นะครับ เดี๋ยวจะลองอัดจากไมค์ดูก่อนนะครับ กด play บน record นะครับ2ปุ่ม นี่คือระบบอัดแล้วนะฮะ เข็มสวิงนะครับ เวลาเคาะไมค์เข็มสวิงนะครับเข็ม VU ตรงนี้ ทดสอบอัดทดสอบ1 2 3ทดสอบฟังดูนะฮะ ครับ นะฮะที่เข็มสวิงครับเข็ม VU ตรงนี้ ทดสอบอัดทดสอบ1 2 3นะฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับใช้งานได้นะครับ ต่อไปจะอัดจากอุปกรณ์ภายนอกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูม ผมจะต่อจาก Walkman นะครับลูกค้าต่อจากโทรศัพท์หรืออะไรก็ได้ผ่านสาย AUX 3.5 เข้าคำว่าที่ AUX นะครับ นะฮะแล้วก็เสียบหูฟังฟังนะครับเพราะว่าถ้าไม่เสียบหูฟังเสียงจะไม่ออกมันออกแบบมาไว้ให้ อัดแบบเราต้องเสียบหูฟังฟังนะครับ แล้วผมจะเปิดจากเครื่องนี้ นะฮะอันนี้เปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วมันไม่ได้เสียงไม่ได้ออกลำโพงนี้เหมือน Line In ทั่วไปนะครับ ต้องกด Play บน Record นะครับ ตรงนี้นะฮะ แจ็คไม่ค่อยดีนะครับ
ภาพนะคะ ไม่เลิกงาน
เวลากด stop ปุ๊บนะฮะเสียงมันตัดมันออกแบบไว้ให้อัดนะครับ ต้องกด play บน record นะครับ ถ้าอัดระบบพวกเสียงจะปรับไม่ได้นะครับซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวมันสามารถมันเป็นตัว line in เข้าอย่างเดียวนะครับ ซึ่งระบบอาจต้องต่อหูฟังฟังนะครับ ถ้าเอาหูฟังออกเห็นไหมเสียงมันไม่ได้ออกลำโพงนะครับ เสียงมันออกหูฟังอย่างเดียวนะครับ ให้ต่อคำว่ามอนิเตอร์ด้านล่างนะครับ ถ้า earphone ด้านบนก็ได้นะครับ ถ้ามีหูฟัง อันนี้ผมต่อเป็นลำโพงก็ต่อที่มอนิเตอร์นะครับ ทดสอบฟังดูผมถอดออกทุกอย่างนะครับ แล้วกอซ้าย นะครับกอซ้ายได้บางม้วนเนี่ยม้วนนี้กอได้สบายเลย
หากเธอแบบนั้น
ใจลงไปเล่น แล้วก็มาเซ็งบอกกับตัวเองว่าแบบนี้
นะครับได้ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ